แม่เนตรนารีหมู่ห้าเดินทุกเอยคมแล้วใจซื้อซ่า จากเสือเป็นเหยื่อโดนล่า ก็มีป้าป่ากลัวเธอจะฆ่าก็กลัวเธอจะล่าเหมือนกับเมตูซ่าสาบให้แข็งตรงหน้าเผ็ดกว่าปาปริก้าแรงกว่าไฮยีน่าอย่ามาทำเป็นซ่าเดี๋ยวโดนตีตีป้าป้าโอ้จากทางเสือตัวโตโตถึงกับปมมาเจอนมโตโต
Oh my god! Wow!
The blue team has scored for the first time! Kill! No mercy! Clear! Killing spree for the blue team! Kill! Expired! Reloading! Nice shot! Cover me! Target down! The blue team is in the lead. Target down! Reloading! Enemy down! No mercy! Cover me! Kill! Enemy down! Nice shot! Target down! Kill!
โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการติดตั้งแอปตัวจัดการไฟล์ ซึ่งในส่วนของ Android สิบ Android สิบเอ็ด หรือ Android ที่ต่ำกว่านี้ ก็สามารถใช้แอปนี้แอปเดียวได้เลย วิธีการนะครับให้เราเนี่ยมาเข้าที่ตัว Play Store แล้วก็ Search นะครับคำว่า แซด เอ เจอแล้วคลิกเข้าไป แล้วก็ทำการติดตั้งเนาะ ก็รอสักครู่นะครับ ทำการดาวน์โหลดเนาะอ่าเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ออกจาก Google Play หรือ Play Store แบบนี้เนาะ แล้วก็มาจิ้มเข้าที่ตัวแอปแตกไฟล์ ซึ่งในส่วนของ Android สิบ แล้วก็ Android ที่ต่ำกว่านี้ ก็กดแค่อนุญาตอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ Copy ไฟล์ วางไฟล์ จัดการไฟล์ต่างๆ ในเครื่องได้แล้ว แต่ถ้าเป็น Android สิบเอ็ด นะครับ ทำตามต่อไปนี้ได้เลย ให้มาคลิกที่ Android แล้วก็ Data จากนั้นนะครับ ตัวระบบของตัวแอปแตกไฟล์เนี่ย หรือว่าแอปตัวจัดการไฟล์ เขาจะฟ้องแบบนี้มาเนาะ ให้เราเนี่ยกดโอเค อ่าจากนั้นเนาะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เราเนี่ยนะครับมาดูด้านล่างสุดเลยคำว่าใช้โฟลเดอร์นี้นะครับสีน้ำเงินตรงนี้เนาะให้คลิก จากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่า อนุญาตให้นะครับตัวแอปแตกไฟล์หรือว่าตัวจัดการไฟล์เนี่ยเข้าถึงไฟล์ใน Data ไหมให้เรากดอนุญาตอ่าเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ทำการแตกไฟล์ก๊อปไฟล์นะครับหรือว่าวางไฟล์เข้าไปจัดการโฟลเดอร์ต่างๆในระบบมือถือที่เป็น Android สิบเอ็ด ได้เพียงเท่านี้เองนะครับอ่าจากนั้นเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการดาวน์โหลดไฟล์ต่อนะครับผมจะมีวิธีการยังไงไปดูต่อเลยครับผม let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ซึ่งในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดผมใส่ให้ใน Twitter เนาะเราไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งแอป Twitter ก็ได้ให้ใช้วิธีการดาวน์โหลดผ่านเว็บเบราว์เซอร์ตามวิธีการในคลิปนี้ได้เลยให้มาคลิกตรงเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้เนาะจากนั้นมาคลิกตรงช่องค้นหาพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว T เข้าไปก็จะมีคำว่า Twitter ขึ้นมาเป็นคำแรกเนาะคลิก จากนั้นถ้าตามหน้าจอเนาะ Twitter เนี่ยคือคำแรกแล้วก็ให้มาคลิกตรงคำที่สองก็คือค้นหาใน Twitter คลิกเข้าไปเลย จากนั้นจะได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะให้ดูช่องแรกเลยนะครับด้านบนสุดก็คือค้นหาใน Twitter ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับตัวพิมพ์ใหญ่ T A แล้วก็เว้นวรรคเนาะ T O N G แล้วก็เว้นวรรคเนาะ C H จากนั้นจะขึ้น Twitter ผมมาแบบนี้เนาะให้คลิกเข้าไป แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาให้เลื่อนลงมานะครับจะเจอในส่วนของทวิตนะครับให้คลิกตรงลิงก์โหลดไฟล์คลิกเข้าไปเลย จากนั้นจะได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะให้มาคลิกตรง Take Me สีเขียว อ่ารอสักครู่จะได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะให้เลื่อนลงมานะครับมากดตรง subscribe เมื่อกดติดตามเสร็จแล้วย่อหน้าลงเนาะกลับหน้าเดิม แล้วก็มาคลิกตรง follow เมื่อทำการกดติดตามเพจ Facebook เสร็จเรียบร้อยเนาะให้มาสังเกตด้านล่างสุดเลยนะครับตรงลูกศรที่ผมชี้เนาะจะมี Facebook แล้วก็มีวงกลมแล้วก็จะมีกากบาทเนาะให้เราคลิกกากบาททิ้งได้เลย แล้วเขาจะพามาหน้าเดิมเนาะให้มากดตรง Unlock จากนั้นจะขึ้นแอดโฆษณาแบบนี้มานะครับจะมีสองแบบด้วยกันถ้าตามหน้าจอเนี่ยเรากดตรงกากบาททิ้งได้เลยแต่อีกแบบหนึ่งนะครับจะมีคำว่าโค้ดอ่าขึ้นมาทางตรงด้านซ้ายเนาะให้กดโค้ดแต่ถ้าตามหน้าจอนี้ผมจะกดกากบาทเนาะ แล้วเขาจะพากลับมาหน้านี้เนาะซึ่งตรงนี้นะครับให้เรากด get link ได้เลย แล้วจะเด้งบัญชีนะครับให้เราเลือกเพื่อทำการดาวน์โหลดเนาะกดตกลง แล้วเขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะเด้งแบบนี้มาเนาะให้กดตรงแอปสีเขียวได้เลย จากนั้นเนาะจะเด้งพามาหน้านี้นะครับ จะมีโฟลเดอร์ เก้าสิบ FPS อยู่เนาะให้เราคลิกค้าง แล้วก็กด Copy จากนั้นนะครับให้มาเลือกตรงโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนาะอ่าเอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการจัดการนั่นเอง แล้วก็กดวางตรงปุ่มสีเขียวได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ การดาวน์โหลดไฟล์เนาะใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย หรือเข้ามาสอบถามกัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการลงไฟล์ต่อเลยครับผม let's go โอเคเนาะต่อไปเป็นวิธีการลงไฟล์ ให้เรามาคลิกตรงโฟลเดอร์ เก้าสิบ FPS นะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้เนาะ จากนั้นจะเจอไฟล์นะครับ Gamepad หนึ่งจุดสี่จุดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ที่มีรหัส เก้าสองสี่ ด้านหลังเนาะ ให้เราคลิกค้างแบบนี้นะครับ จากนั้นกด Copy แล้วก็มาคลิกตรงด้านบน เก้าสิบ FPS เนาะ Device Memory แล้วก็หาโฟลเดอร์ Android Data จากนั้นนะครับ ในส่วนของ PUBG ก็สามารถลงได้ทั้ง PUBG เกาหลี แล้วก็ PUBG Global เนาะ ถ้าตามคลิปนี้เนี่ย ผมจะขอลง PUBG เกาหลีเนาะ แล้วก็การเข้าไปวางไฟล์เนี่ย เหมือนกันทุกโฟลเดอร์นั่นเองนะครับผม ให้มาคลิกตรง com dot pubg dot krmobile จากนั้นมาที่ไฟล์เนาะ ยู อี โฟร์ Game Shadow Shadow แล้วก็มาที่ Save แล้วก็หาโฟลเดอร์ PAKS เนาะ อ่า จากนั้นทำการกดวางตรงปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ การวางไฟล์ เพียงเท่านี้เองง่ายมากๆเนาะทำการเคลียร์แอปหน่อยเนาะ แล้วก็เข้าเกมนะครับ เพื่อไปดูว่ามันจะสามารถเปิด เก้าสิบ FPS ได้จริงหรือไม่นะครับผม ไปดูกันเลย โอเคเนาะผมเข้ามาในเกมแล้วหลังจากที่ลงไฟล์เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกัน สาม ส่วนเนาะ ส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของการตั้งค่าเนาะกราฟิกกับ frame rate หลังจากที่ลงไฟล์เสร็จแล้ว ส่วนที่ สอง หรือว่าข้อที่สองนะครับ เราจะมาทำการล็อกกราฟิกกับล็อกเสียง ultra ส่วนที่สามนะครับ เราจะมาทำการในเรื่องของการที่บอกว่าเอ้ยยกเลิกการใช้งานหรือไม่ต้องการใช้งานแล้ว จะมีวิธีการยังไง เพราะว่าขั้นตอนนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องลบไฟล์ เพราะว่าไฟล์เนี่ยมันลงไปแล้วแล้วมันจะมีการรีกลับเมื่อเราออกจากเกมนั่นเองเนาะ มาดูส่วนแรกกันต่อเลยเข้าตรง setting หรือว่ากราฟิกนั่นเองเนาะ เมื่อมาตรงนี้จะขอเริ่มจาก frame rate ก่อนเลยนะครับ นี่มี เก้าสิบ FPS มาแล้วเนาะ ทีนี้ในส่วนของกราฟิกนะครับดีมากๆเลย มือถือของใครนะครับที่ไม่สามารถปรับ ตั้งแต่ Balance HD HDR หรือว่า Ultra HD เนี่ยก็สามารถปรับได้แล้วนะบวกกับในส่วนของ เก้าสิบ FPS แต่ข้อแม้นะครับตรง Ultra HD เนี่ยเมื่อเราโหลดมาใช้งานแล้วก็เปิดแล้วเนี่ยมันจะปรับ เก้าสิบ FPS ไม่ได้เนาะแต่ถ้าตามหน้าจอนี้นะครับเราสามารถปรับกราฟิกที่ HDR แล้วก็ปรับ frame rate ได้ เก้าสิบ FPS เลยนะครับผมอ่าอันนี้ดีงามพระรามแปดเนาะทีนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการล็อกกราฟิกไว้นั่นเองนะครับทุกคน ตรงกราฟิกนะครับให้เราปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะผมจะขอปรับตรงเป็น HDR แล้วกันแล้วก็ตรง frame rate เป็น เก้าสิบ ไว้อันนี้เป็นในส่วนของต่อสู้นะกดโอเคแบบนี้ไปก่อนนะทีนี้ในส่วนของล็อบบี้นะครับเช่นกันเนาะผมจะขอล็อกไว้ที่ HDR นะครับ frame rate เป็น เก้าสิบ FPS เนาะแล้วก็กดโอเค อ่าโอเคไปทีนี้ในส่วนของตั้งค่าเสียงนะครับมาเลือกเป็นเสียง Ultra แล้วก็กดโอเคอ่าเรียบร้อยเนาะสองส่วนก็คือกราฟิกกับ Audio อ่าเรียบร้อยแบบนี้นะจากนั้นเราออกจากเกมนะครับ อ่าแล้วก็เคลียร์แอปเกมหน่อยเนาะ แล้วก็เข้าเกมมาใหม่นะครับ โอเคผมก็เข้ามาในเกมเป็นรอบที่สองนะครับหลังจากที่ลงไฟล์เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกตามที่แจ้งไปเนาะหรือว่าที่บอกไปนั่นเองแล้วก็เข้าเกมมาใหม่เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเรามาดูไล่ตั้งแต่ในส่วนของ setting กราฟิกเนาะอ่าจะเห็นนะครับว่ามันล็อกกราฟิกไว้ที่ HDR นะครับถึงแม้ว่า frame rate เนี่ยมันจะ drop กลับมาเป็นเท่าที่เครื่องเราเปิดได้นั่นเองนะอ่ะทีนี้ในส่วนของ Audio นะครับก็ยังล็อกไว้ที่ Ultra นะครับผมอ่ะให้ใช้วิธีการนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครนะครับลงไปแล้วได้ไม่ได้ยังไงนะครับหรือว่าติดปัญหาในส่วนตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะอ่ะสำหรับต่อไปนะครับก็เป็นในเรื่องของการที่เราไม่ต้องการใช้งานนะครับเราทำยังไงเอ่ยนะครับก็เข้ามาในส่วนของ setting graphic นะครับอ่าทำการปรับเปลี่ยนแบบนี้เลย อ่าปรับเปลี่ยนเนาะแล้วก็กดตกลง อ่าแล้วก็ล็อบบี้เช่นกันนะครับปรับเปลี่ยน อ่าแล้วก็กดโอเค แล้วก็ในส่วนของ Audio นะครับปรับเปลี่ยน อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกจากเกมนะครับ เข้าเกมมาใหม่เพียงเท่านี้นะครับมันก็จะรีแบบถาวรเลยนะมันจะหายออกไปจากตัวเครื่องเรากลับไปเป็นแบบเดิมนะครับผมแบบถาวรเลยนะแต่ถ้าใครไม่ชัวร์นะครับแนะนำก็คือถ้ากลัวว่าเอ้ยมันยังมีไฟล์ค้างอยู่ในเครื่องก็ทำการลบเกมแล้วก็ติดตั้งใหม่โอเคเนาะง่ายมากๆนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับทำได้ไม่ได้หรือติดปัญหาตามที่แจ้งเนาะก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีนะครับการใช้คำไม่เหมาะสมไม่สุภาพยังไงนะครับหรือมี การพูดนะครับผิดหรือว่าอธิบายข้อมูลไม่ชัดเจนตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวีดัสครับผมบ๊ายบาย